สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นัทก็จะพาลูกชายนัทไปเที่ยวกรุงเทพกันนะคะ เราก็จะมานั่งเครื่องบินที่สนามบินอุดรธานีค่ะ เราก็จะไปกันสองคนแม่ลูกนะคะ ส่วนลูกชายนัทก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ทุกคนคะ ลูกชายนัทอายุ 10 ขวบนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องพัดนะคะ คือน้องตัวโตมากเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะโตไปทางพ่อมากกว่านะคะ ส่วนอาหารเช้านะคะ กินเพื่อรองท้อง วันนี้ก็จะมีขนมปังแซนด์วิชให้น้องนะคะ ส่วนเครื่องบินเราก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปหาที่นั่งกันเลยนะคะ ส่วนลูกชายนี่คือแบบตื่นเต้นมากๆเลย ได้นั่งเครื่องบินอีกแล้วกับแม่นะคะ น้องก็ได้ที่นั่งติดหน้าต่างเลยนะคะ คือแบบว่าถูกใจน้องเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราก็เครื่องบินของเราก็จะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนัทก็จะเก็บวิวสวยๆบนท้องฟ้ามาฝากทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย